สร้างทางรถไฟขึ้นมา เราก็เลย ย้าย เมืองมาตั้งอยู่ในบริเวณนี้ เดิมศีขรภูมิพิสัย มีรอเรือ สอสลารอเรือสระอีสีแปลว่าดี แต่ในยุค
ด้วยความเคารพอย่างสูง เรียน ท่านนายอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ นายพิสารเขากล้า และท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ต่อไปขอเรียนเชิญท่านประนมมือตั้งนะโมสามจบเพื่อจะกล่าวคำขอขมา ต่อดวงวิญญาณของหลวงชัยสุริยงและเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม อโหสิกรรมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีปวงข้าพเจ้า ผู้เป็นอนุชน ลูกหลาน ท่านหลวงชัยสุริยง หรือท่านปู่เชียงชัย ผู้เป็นปฐม เจ้าเมืองศีขรภูมิพิสัย ปัจจุบัน คืออำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ อาจจะเป็นประมาท พลาดพลั้งต่อดวงวิญญาณต่ออนุสาวรีย์ของหลวงชัยสุริยง ต่อเทพเทวา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าขอขมาขอสักการะด้วยบรรณาการ ที่จัดไว้นี้ขอดวงวิญญาณอันมีเดชานุภาพ แห่งหลวงชัยสุริยง เทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดรับการสักการะ การขอขมา และมีเมตตาประทานพร ให้กิจพิธีบวงสรวงประจำปีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ สุข และขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่สวัสดิผล ตลอดไป ด้วยเทอญ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายพิสารเคล้ากล้านายอำเภอศีขรภูมิ
หลังจากท่านประธานได้ถวายเครื่องทรงเสร็จแล้วก็จะได้จุดธูปเทียนสักการะ บูชา ต่อดวงวิญญาณหลวงไชยสุริยง ทเทพเทวาที่สถิตณอนุสาวรีย์ ดูแล รักษา อนุสาวรีย์หลวงไชยสุริยง
ฟังเคยเรียนไหม
นี่ มันเลย ก็เลยหมกเราทุกเลย ไม่ค่ะจะเตรียมนะ อย่างติ๊กเธอเลย เงินโดนวาได้ ดี เอาแน่เลย
เรียนเชิญท่านนายอำเภอศีขรภูมิได้ผูกผ้าขาวม้าคาดเอวที่องค์หลวงไชยสุริยงนะคะหลังจากนั้นจะได้คล้องมาลัยที่คชกุฎค่ะหรือตะขอช้างนั่นเอง
ส่วนเราได้อย่างถูกทางไป น่าจะเจอกัน นี่สอง เกมทวีมัน ไหม
ทำแล้วครับ
ไรนะพี่
ปกติสามตัวแข็งๆเนี่ยปกติเลย
มันมาเป็นทางพาเข้ามา มันสังพิเศษ
มัน
ใจเย็นมันเนี่ยไปพอไปเละเป็นชูชูกิน เจ็บที่เยอะนะ ลงอยู่ คอยเลยคอยบอกเป็นเราอยู่เนี่ย คอยเจ็บด้วย แบบไป เยอะมากแบบเคยมีจะไปตัดก่อน มันไปตัว นึกดิ รถรวม คือจะตัดใต้แบบนี้ ดูอยู่เนี่ยตามคืน คือแค่ ที่จริงตัว ถูก เดิน อ๋อเกี่ยวเอาเกี่ยว
ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายสมปองพวงบุญ
ทุกอย่างนะครับ ให้ได้ ถวายนะครับให้กับ องค์หลวงไชยสุริยงได้ น้ำเปล่าก่อนนะครับน้ำเปล่า ครับก็แต่ละพื้นถิ่นนะครับใช้สำเนียงภาษา กุยก็ว่าอันเจ้าจ้า อันประไซอันประซูน อัน
ชูช่วย อำนวยชัย ขออัญเชิญ องค์อินทร์ เป็นดาววดินสา จอมเทวาทุกสถาน พิมานใหญ่ เสด็จจากฟากฟ้ามาไวๆ เพื่อจะได้รู้เห็น เป็นพยาน ขออัญเชิญพระพรหมผู้มีฤทธิ์ ประกาศสิทธิ์จอมไตร ในสยาม เปี่ยมไปด้วยเมตตา กรุณาธรรม ทั้งโลกสาม ต่างสยบ นบประนม ขออัญเชิญเทวัน หกชั้นฟ้า จงลงมาเป็นเกณฑ์เป็นปฐม ครั้นว่าได้ฤกษ์ดี ที่อุดม เป็นปฐมมงคลฤกษ์ให้เบิกชัย วงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ แห่งพระบูรมหากษัตราธิราชเจ้า ทุกพระองค์และดวงวิญญาณ หลวงชัยสุริยง หรือท่านปู่เชียงชัย เป็นประธานจงปรีดา ปราโมท รับสักการะมีโภชนียาหารอันประณีตพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนซึ่งได้ จำนงเนียนน้อมนำถวายขอ จงช่วยป้องปัดอุปัทวันตราย อย่าได้มาแผ่วพานขอบเขตสถานที่แห่งนี้ด้วยเดชะ นุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีธรรมอันแผ่ไพศาลแห่ง องค์หลวงชัยสุริยงพร้อมด้วยอำนาจเทวาภินิหารโปรดดลบันดาลอภิบาลรักษาอำนวยอวยชัยให้ ท่านประธานในพิธีคือนายอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์นายพิสารเข้ากลา พร้อมคณะกรรมการหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชนท่านผู้มีเกียรติพร้อมด้วยครอบครัวจงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประเสริฐคืออายุ วันนะสุขะ พละ พรังพร้อมด้วยเกียรติยศปรากฏด้วยเกียรติคุณ สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนา จงทุกประการและได้โปรดประทานพร ให้อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์และประเทศชาติบ้านเมืองจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรตลอดไป ชั่วนิจนิรันดร์
ทุกท่านเรียนเชิญ แล้วก็ทุกตำบลนะครับที่ อยู่ตรง เครื่องสังเวยก็เรียนเชิญนะครับที่ประรำพิธีเช่นเดียวกันนะครับ จะเหลือเฉพาะผู้ที่รำนะครับเฉพาะผู้ที่จะรำ